สวัสดีค่ะวัดนี้เป็นครั้งที่28ตรงกับวันที่7ธันวาคมตรงพันลห ข้าพเจ้านางเช่าพม่าขอเป็นวาจาสัตยาพุทธมนตถวายเป็นพุทธประชาระเมื่ประชารักษาบูชาและเป็นอาจารย์เลี้ยบูชาแด่องค์พระความมติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บันเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาวณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานบูชาในการสวดของสัตยาของพระเจ้านี้ขอทุกงภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบาราทจริงของข้าพเจ้าเป็นธรรมที่อันควรแก่การสวดสัตยามนต่อไปโปสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจเจวัลีสวดตาขันชนตูเทวตาสัทธรรมมิราชันสัตวนาตุตะคำบุกระถางสัทเกามีจารุเปตสีรีศีกาทัตเตเจตาลิกีวิมานีเทปเลเทเจคามีจารุวนาคาเนเคหาลุมหิกเตภูมาจายันตุเทวาชลาธาราเปิลเมย์ข่าคันทับปันอาคาติธันตาสันติเกยังมุเรวัลวัจนังสารทวเมทุน Although, ันาตุธรรมสานากรโลอายมัทันตาธรรมสานากรโลอายมัทันตาธรรมสานากรโลอายมัทันตา บทสวดนมกราสิทธิคาถานมุตรสาวผโ้ตัวละตัวสมบูติศานบุตรสาวผู้ตัวละตัวสมบูติศานบุตรสาวผู้ตัวละตัวสมบูติศาบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมศรานังอัญญังพุทโธเมสศรานังวังอิเตนะสัจจวัชชนะตุติเมโหตุสัพพทานาทิเมศรานังอัญญังธัมโมเมสศรานังวังอิเตนะสัจจวัชชนะตุติเมโหตุสัพพทานาทิเมศรานังอัญญังสังขเมสศรานังวังอิเตนะสัจจวัชชนะตุติเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโโกนาถ ติอาทิกาคาถามหาคารุนิโกนาโธอัธายาสภาปานินางปุเรตวาปรมีสภาปโตสมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสัพูปัตถวามหาการุณิโกนาโทหิตายะสภาปนินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสัพูปัตถวามหาการุณิโกนาโททุขายะสภาปนินังปุเรตวาปรมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังอิติณัสัจจวัชนะมโหตุสัพูปัตถวา ปอสวดมหาสวยสมัยสูตรเอวเมสุตังอิกังสัพพยังพระควาตะเกศุวิหารตีกะเพริโลตุสุตมิงมหาวันิมหาตาพะขุดสังเทนาตะงติปัจจพัะเตหิพิขุดเตสีสัพเพใหวะอรลลันเตหิทัาสหิจาระกาถตัหิเทวตาโยพุทธนาสันติปัติตาหุนติพระควันตังสัศนายยะพิขุดสังขันจะอัตขศจตุนังตุทาวาสกัยกานังเทวนังเอตัตขศเสียยางโคพระควาตะเกศุวิหารตีกะเพริโลตุสุตมิงมหาวันิมหาตาพิขุดสังเทนาตะงติปัญจวัตเตหิพิขุะ ละหันติหีทัาสหิจารการท่ตัวหีเทวตาเยวุจินาธนีปิตาคุณติพัะวันตังทศนัยยะพิคุตังขันจายานวนาพยังปีญาณวพระควาเตณุปัตตังกะเมยามาอุปัตสังกะมิตวาพระควาโตสัตติเกปฏิกาคาถาปัตติยามาเตอตะโคตาเทวตาตยะธรรมปินามาพระระวาปปิโตธรรมะชิตตังวาพหังปัสสาลียาปัสสันตังวาพหังธรรมินเชยะเอวาเมวาตุทาวาติสุเทวตุอาศัลหิตาทะคขาวโตปุระโตปาตัวละหังตัวตะโคตาเทวตาพระวันตังพิวัตเตวา เอก,ต,เอกตังทั้งสุ่เอกมาต่งติตาโคเอกาเทวตาพร่ว่าตัวสิติมันค็ทัาสิมหาสัมโมยวาวานสตมิงเทวกายาธรรมะาัตตรธรรมาอิม,มังธรรมสมัญญังทศตเย,ยวะอัปประริตาสทัศคติ อคอัาาเทวตาเพระว่าตัวติเกมาคะังาภาสีจตัางพิโครวจะมาทะังสูตรจิตตังอัตโนอุชุกามังังสูตรเทวทิวันในตานิฆาเทวันเทเรียในละคันติปฏิจาติอัคโอัปาราเทวตาพระครัวตัวสันติเกมาคาะังภาพาสีจตวาขี่หลังจะเตวาปาริคังอิท่าขี่หลังุหาจะไม่มีชาจะจารติสุทาวิมลาจขุมมตา จตหันตาทุงสูงนาคาตินาโคะอาปาราเทวตาพราะวาตัวสันติเกมานาคาอาภาสีเกจิพุทธังสำนังคาตาเซนเตคมิสันเตออาปายาภูมิปะหายาบรรณสังเทหังเทวกายาปริปเรนทันตทิติอานาโคภวะพิโคมันเตสีพิเยปุจินาพิเวทัสสุรนาคาทะตุสุเทวตาตานิปฏิตาหุติทัตทาคาตังทัศนายาพิขุดสังขัญจายปิเตพิเวอหิสุกติตาประธานังหันตัวสมมาสมพุทธเตสังปีผูะวันตานังเอตัปารมาเยวะ เทวตาสันติปเิตาเฮสุงเตยธัมปีไมหังเอตระหิเยปิเตพิพเวภูาา้วสสาาสิสันตีนะขาแต่พรทารังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตยธัมปีผู้อตานางเอตปปรมายเยวาเทวตาสันติปเิตาภู้วิสันติเตยธัมปีไมหังเอตระหิ อาจิกคีสัมีพิคเวทิกวกัย,ยนังนามานีกิตายิสามมีพิคเวทิกวกัย,ยนังนามานีเทศุสัมมีพิคเวเทวกัย,กย,ยนานังนามานีตังสุนาถาสัตุกรรม,มนัสิกาโลธาภิสัามิติอวะภติติโคติภิกขุเพราะว่าโตปาจากสุสุงพะคาวายแตธุจจะสิโลกมนุกาสามียะท่องม,มาตาทา่ทัิตัยาสิตาคิอฤทธิ์พระลาภิหิตตาธรรมหิตาปุถุสิหาวะตันลีนาลงมะหังสาภิัมพุนโนอุทาต๊ะ โอทาตวานาสาสุทาวิปัสนาบรรวิลาพิโยปจัตสตยัตวาวันนีคือปิรวัทเวตตัวมันจะเยีทาสาวเพเกสันสเนลเตเทวกายาพิกตาติวิชานาถาพิกขวะ เตจ่าอัตตปะวัชกนุลตรวว่าพุทธศาสนางเตสัปปาตุลหอยานังมุนสานนัทธสนางอภิเกตธรรมมัทคุ้งจัทธสาอัฐาสตาลินจัตตังอิเกศาสนางมุนสานนัมมัทสุงอภิเกนัตตะมัทคุงทีสานสภาบุตราหุงตจัจสภังอภิญญาสาวกิจวานาจุคุมาตตโตมัจยีสัตถะสาวเกศตัศนีเตเตเทวกายาภิจตานิวิชานาถาภิโกเยวหังกิตยิสัตมีขราหิอนุปปภะโส ตตาสหัสาวยคะบุมากะบิลวัฒวาิทิมาโตชุติมาโตนะวัโตเจสัจสินนุทธนาพีกบุงพิคุนงสมิตรว่านางาสหัสาเฮบ้าตยะคันะตัวน้โนอินทิมาโตชุติม um าโตนะวัโตเยสัจสนบุทธนาพกบุงพ <Stories. S 2> ิคุณนงสมิติว่นางตาคิลาติสตายคันนะต่ว่านโนินทิมาโตชุติมาโตนะวัโตเยสัจสนบุทธนาพกบุงพิคนางสมิตรว่านางเจเตโซระสตาหัสายะคนันนะตัวน้โนอินทิมาโตชุติมาโตนะวันโตเนา เวสามิตาปจัตตาญาคันนาหน้าตัวนิโน่ิที่โตเุตี่โตนโตยะสัตตินวัาพีมูพี่ขนางสมิติวันางลุมพิโรราชาแคหิโกวปุโรสารที่มีนานางพิญญานังตตาตงยาคันนางปยุปัสติภุมิโรราชาแคหิโกโตปะคาสมิติวันางปุริมัญจัทิสังราชาทัตะละโทปัสสัสติคัทนัาอิ่มิติมหาราชายะสัโตปตตปีาสาวพวนทัาว่าพระลาเตุที่บรรโตเฉลี่ยบนรโตหนมาติวยังสัมตินางค์ทสังราชาวพีสขม ตคุมพันธานาอาทิติ์มหาราชยศสุตโตปุตตาปิตาสาพาวนทัพนาวมาพระาอินทิมนโตชุติมโตนัโตยศสุตนมวทันาพิกมุมพิกนาสมปติวนาง ปัจฉิมาจัติสังราชาเวรูปโคปัสสตินาคันังอธิปติมหาราชายสัสสโสปุตตาปิตัสาวะวนธรรมนาวัพพลาอิทิปโตชุติมโตนะมโตยสัสสินวันธรรมนาพิการมูพิขณังสมิติวังอุตตาอาจัติสังราชากูเวโรตปัสสติกุยาคันังอธิปติมหาราชายสัสสโสปุตตาปิตัสาวะวนธรรมนาวัพพลา เอกทิพมันโตชติตมันโตนวมันโตเจษศรีนงมันทัพมนาพิโอมุมพิฆนังสัมปติีว่านางบริมาทิสังท่าตัละโธท่าขีนนาวิรุณหโกมจิเมนาวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสัทันทะมนาทั้งสุวรรณีกับเป็นละวัทเวเทสัมมยาวิโนทัชาคูณจติกาสถามาญาคุเตนทวีเตนทวิภูจตวิปโตสหจันทานุกรมเตโทเกจจิกินนุคันโถนิคันโถจะป่านนาโทโอปามโยจติวัตุโตจะมาตรีเจตัเสโนจะคันทพนนโรราชชนสะะอคคุจติโเวา เมรุตุลยยาะวจิสาอิติจันเยจาราชโนคันธภาทหารเราชุบพิวัฒนาพิคมูพิคนังสมิติงวัณังอัฐาคูนาภสษานาคาเวสลาตหะตจักากัมภารัสตาตลาอาคูปยาคาตหายติพิยาบนาทัตตระทาจะคูนาคายัสติโนเอลาวโนมหันตะโคโสปะคัสสมิติงวัณังเยนะคาราเชสาหาหาลติทิพาทิชาปิกิสุดท้ายจะคุยหายยะสาเตวันนาปัญจปตา จิตตาสุปันาอิติเตสานามังพิยันตธา,านาครา,าชานัมมาสีสุป,ปันานโนเคมามะมะสสีุทโธสะนะคะหิวจาหิอุปาวายยตานาคสุปันาสานามังสุพุทธังชิตาวชัชเชลหัตเินาจุพุณฑาอสุลาสิตาภาัตะโลวะสาวาส,วสติตสิทิมโตยัสสติโนกัลรกรัชามหารพิสมาอัตุลาทานนเบกษาปิปจิตติสุจิตติจัปหะระโทนมัมโมจีสหจัตตาจัปผริปุตาน,างาานาังจเพีวโรจนะมะกาตันะหิตวังพระลิตาน,านาังละหุปะเทพปาของมงสมิโยธานีพนาเตคุณัังสจิิวนง อาโปจัตเทวาปทวีจติโชวยโยติโชวยโยตะทาขมุวรุณาวรุณาเทวาสัมมุลจัจจะสาสหามิตาคุณรุณาไกกาอาคูเทวายาสัชโนทัศนีเตทัศนาคยาสเพนานทัตวนิโนอินทิปันโตชุติปันโตนั่งตัวญาสัชโนปันทมนาพิฆมุพิฆนางแต่มิติมังเวนโทจัตเทวาสหะรีจัตมาจัตุเยมาจัตนาสุวิเดชเทวาจัตนามาคุปุรักิตาสุีสุวิเดชเทวาสีมาคูปุรักิตานคาตานิปุรักิตวา อาครูมันเทวาลากาวัตุนาวัตโวเซนโทะโกปาคาบุรินทัตโททเติเตตัธากยาสพินทานะตวิโนะเหนที่มันโตตุดเดียตกนโตั่งโตเจสัตว์ิงหวัฒนาพิะมุพิกัต์ต่นติงวันังอัท้าครูหาสภูเทวาชละมาขิสิขาอว่าอลิกาจะโรชาจะอุมาปพะนิพาธิโนวันลุนาสหธรรม迦าจอจุตาจะนชกาตุเลยะลุจิลาอาครัวครวสาวนีสิโน ถ้าเตตะถ้าทากายะสัพเพนันนาตนิโนอิทธิมันโตชุติตมันโตนะโตยศสัจสโนภะเทมนาภิกขุมุงพิฆนังสุจปิิงวะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตมากิธาปุถุติกาโคโคมโนปุถุติกาอ่าทาครหขรโยเทวายเจรารโอหิตาวสิโนปารัคามหาปารัคาครูเทวายะสัจโนถ้าเซตเตะถ้าทากายะสัพเพนันนาตนิโนอิทธิมันโตชุติตมันโตนะโตยศสัจสโนภะเทมนาภิกขุมุงพิฆนังสุจปิิงวะนังตุกะครับก็ กะลุมาอารุนาอคุเวคานาสาตหาโอทาตะไคาหาปะบุค้าคุเทวาวิจขนาตระทามิตาลักขชามิสกาจายาสติโนฐานะยังอาคาปัญโนโยติสาเิวัตติทศิติทสัทสภาคคยสเปนนัตตวันิโนอิทธิปโนชติปโนตวันโติเชสติโนวันทวนาพิคมูพิณังตมิติมณังเคบิยาตุติตายามาคาธกาจายาสติโนทัพิตกาลามาเซนทาโชตินามาจัยาสวาณิมาณารติโนอคูอัทคูปัลณิมิตา ตเสเตสทากยาสพเพนนาตาติโนเหนที่มันโตชุดถันโตนัโตเสธรรันามนาพิการบูน,น,นังติงวนังตเทตเทวันิกายาสเพน,นนาตาตดิโนนามว่วยเยนะอคันชุงเยจันเย สัติสารสหพุทธาจติมัคิรังโอคาตินนามนาณสวัางเเคโมฆาตตัลังนาคังจันทวะสิตาติตังสุพมาปรมโตจักรุตทิมโตสหสนากุมารติโสจัตโสปคัสมิติงวะนังอหัสสัพมุโรกานังมหัพมาพิตรนิตยุปปโนชติมาตพิสมากายโยยะสศริโสทเสตัฐะอิจราอคุปจิกาวสวติโนเตสัจจัปมัชตัวอาคาฮัลิโตปริวัลิโตเตจจัสเพพิเกเตติเทเทเวสพมาเกมรัเนาพิกามี ปัญสักนาสัมมณิยังเอตทาคณาถา,า,าถาพันธาถาลคีทละลคีนะพันธามทูวสมันตาปนิวาเลยถาบาวุปจิธาโคจินังอิติตธา,ามหาเซนหกันหาเซนหปีสัย,ยิปนินาตระมหาจ,าจัตระกันวาเพลร,ระวังยถาปกุสโกมีโคถานาจต ตวิชโกตถาโตปจุตทวติสังคุโทอัสยาวาเสนัจจสภากับพญายาวะิีตวนาจคุมาตโตมันจะยิ่สถาสะเกสะเตนนเตมารตินาภิจตาริวิชนาถพิกฆวเดจจจัปปะมัคคุลตัวพุทธศาสน์สัตังวิตาลคีหิปรกามุงในสังุมมปีอิเชยุงตะพีวิชตตาสขามาพิอติใจยัสสติโนวันทิติสหพุติหิตวากาเตชะเนสุตาเตปทโสจุลชัยยะปกรณ์ นมโมมีพุทธเตชะสารตนาตยธรรมมีกาเตชะปสิทธิปสิทวานาลายะปรมสุลาติธิพัมมาจะอินท่าจตตโลกาคัมพีละกาสัพุทธาปูตงคังคาจะสัพัมมาชยะปสิทธิเพวันตุเตชยะชยาเระีทรณีอุทธิอุทธทีนาทินาทีชยะชยาขคนละตนละนิใยนิไลใสเสนนาเมรุราชจพนนอรชี ชยยะชยะคัมพีระสมพีนาเคินธนาคีปีสาจะูตการีชยยะชยะทุนนิมิตาโลคีชยยะชยะสิงคีสุธาทานมุขชาชยยะชยะวะรุณนามุขสาตตาชยยะชยะจาปาทินาคักุละคันโถชยยะชยะคัชคนนตุลงสุขละผู้ชงสีหาพยาคตีปาชยยะชยะวะรุนนมุขยาตาชิตตาชิตตาเตนนาลีปุณณะสุดที่นอรดีชยยะชยยะ สุขาสุขาชีวีชยะชยยะธรณีตะเลตะทาตุชายาชยะชยยะธรณีทานตินตะทาชยะชยะมังกราตลัญญาพระวะเคชยะชยะวะรุณไนยาเคชยะชยยะลัคษาเสจุรพุทธจัเตชาชยะชยยะทามเเมนท่าขณะชยะชยะราชาที่ราชาใจชยะชยะปัทถวิงสัพพังชยยะชยะอารหันตาปัจเจกกพุทธสาวันชยะชยะมเหิสุโลหโลหาลินเทวาชยะชยะ พัมมาสุลาโคชยชยะนาโควิลุนหโควิลูปโคจันทิมาล้วิอินโทจเวนเตโยาจโคเวโลวัลุนโนปิจะอะคิวายโยจปาชุนโหขุม,มาโลทัตตาลัทโกอัฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาธโยอิสิโนสวาวกาสาาภาชยรลาโมพระวันตุเตยชยธรรมโมจัสังโคจัทสัสปาโลจัชยะกัง เอตนาชยะเตชินาชยะโซนธีพวันตุเตตเตนะพุทธเตชินะโหตุเตชยามังขลังชโยปีพุทธศาสตร์ิริมาตุอย่างมาแัะษาสจะปาปีมาตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชยยตถาพัมมะคะนามหิสิโนชโยปีพุทธศาสตร์ิริมาตุอย่างมาแัะษาสจะปาปีมาตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเท ปโมทิตาชยตะตถาอินทคณามหีสีโนชโยปิพุทธศัตริมัตโตยังมาลัาจะปาบิมัโตปาราชโยโอโคสยามโพทิมันเทปโมทิตาชยตะตถาเทวคณามหีสีโนชโยปีพุทธศัตริมัตโตยังมาลัศจะปาบิมัโตปาราชโยโโคสยามโพทิมันเทปโมทิตาชยตะตถาสุปันนาคณามหีสีโน ชโยปีพุทธศัจริพมาตยังมารสัจปาปีมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตถานณาคณามหิสีโรชโยปีพุทธสัจริพมาตยังมาลสัจปาปีมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยาตถาสัพพมคณามหิสีโล ชายันโตโพธิยามมเลสกยาดังนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหเยชยาสุชยามังคะเลอปาราชิตาปารังเกสีเสปทาพิโพคะเลอภิเสเกตพระพุทธานังอคาปโตปะมุทติตัวนาขัตังถุมังขลังถุกป่าพาตังตุหุติตังสุขนสุขหุโตจ่สุยทั้งพมจาริโส ปัทขิีนังกายยกรรมังปัจจกรรมังปัทขิีนังปัทขิีนังมโนกรรมังปณิทิเตปัทขิีนาปัทขิีนานิการวานละลพันตเทปัทถคีเนเตอัฏฐลัทธสุกิตาวิรุณหะพุทธสาสเนอะโลคาสุกิตาโหตหาสหสะเพหิยาติภิสุนันโตพนโตเยเทวาอาสเมิงทานนอธิแกตาดิคายุกาสัทธาหุโตสุกิตาหุโตสัพพทาละขันโตสภาวะสตานังละขันโตชินาสาสนังยากาจิปัท นาเตนังตะเพปุเรนตุมโนระทายุตกาเรปวันสันตุวทั้งภสษาวรลาห์กาโรคาจุปัตถวาเตนั้งนิวาเรนตูจตถาปทากายสุขังจิตตาสุขังละหันตุยะธาละหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังในกลางสัรมะังพระกวาสวรมะเทียมวะาหลักติเชตวเนอนาถาปิเนกตัลเมตตโทตันตะโคผวอภิโคมันเตติพิโคติประทันเตติเตมิโคผวะตมจตุสุตุงพระกวาจตัวจับ อุปาทาวาพิคเวตธาคตานังอุปาทาวาตธาคาตานังติตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาตเปสังขารานิจาติตังตธาคโตอภิสัมุูจติอภิสเมติอภิสัมุูจติวอพิสเมติวาอจิกติเทเสติปัญญาปติปัฏฐานิติวิวารติวิภัชติอุตานิกรโติตะเปสังขารานิจาติอุปาทาวาพิขเวตธาคตังทัานสานายา ตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะที่ตตาธรรมะทยามตาตะเพยสังคาราตุคาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติพิภสมเณติอภิสัมพุชจิตวะอภิสัมเณตวะอจิคติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐิติวิารติวิภัชติอุตานิกัโลติสะเพยสังฆาราทุคาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมะที่ตตาธรรมะทยามตาสะเพยสังมาัตาติ ตัางตถาคตอภิสัมพุชิติอภิสเมติอภิสัมบูชิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเตติเปญยะเปติปัฏฐเปติวิปัสติวิพาสติอุตานิกโรเตสเพธธรรมานตตาติธรรมธรมาวาจพระครวาตมะนาเตภิกขุพระโตภาติตังอภินันทุนเตวทสวดพระเทกาละตากถา อัติตังนะนัวะเขมรอยานปฏิกะเค้นนะเขาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลุกไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระงงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงเยทัตติแตมิเนตังปันาจานะเขาตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาทถาวิปัสสติสังหิรังอสังขปังตังวิทามนุพะรุหะเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งนเงี้ยแคร์เขาคนเพราะผัวอาการเช่นนั้นไวอเชวะกิจมาตปโกสัญญานงเว ความเพยียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นาิโนทังคาลนเตนามหสเสนนามัจุนาเพราะการปฏิเพลิต่อมัจจุราต้องมีเตนามากยังไม่มีสําหรับเราเอวังหาริมาตาปิง,งคุณระตัมมาตัางทิต,งต,งต,ตังตังเวพระเทกจลตโตติตันตโตจิกเตมุนีเตมุนีผู้สงบย่อมก่อนเรียกผู้มีความเพยียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็บชาทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพยียงนาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวชาราเวขคณะ สพเสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสส้นมาไม่เที่ยเกิดขึ้นแล้วดับไปไปแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุก้าสังขารคือร่างกายจิตใจแล้วรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสส้นมาเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานาตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่คนถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเราทาดทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมร็นของงงม่ยัืนาส มายาบริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรรดปรดิโยสาหนางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยาตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณดางเมนิยาตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตาคนที่จังังเวชอายังไกยโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนคันัาษาจากวิญญาณชุนโทอันโคติคเสร็จแล้วอธิเสสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขะลังอีวา่าประดักว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนนีิจาวัาตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่งหนออุปาทะอุปาทวยทายะธรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความสับไปเป็นธรรมดาอุปาชิตตวานิรชนตีขันเกิดขึ้นแล้วย่อมตับไปเตสังหอุปสโมสุโคความเข้าไปสงบระาง,งับาสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสงเพสัตาพระลานตีจะจะทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิสุจะมาลิสเลที่แต่แล้วลกำลังจะตาย ต่เทวหังบริษามีเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันน,นาทเมเอ็นทาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกักเราเลยปุสวดเมตตายากิจิัากิจิขจลงกังมังสเพหิ พระเตหิกตังปุญญโณนโมทันตุตุนาตุโพนโตเยเทวาตมิงทานีอธิกตาธิคายุกาตถาคตุสุขิตาคตุคาภูมิคุณเจตโตมาตาปิตาตุกิตาคตุคาภูมิคุณเจตโตตะเพยาติกาตุกิตาคตุคาภูมิคุณเจตโตตะเพอายาติกาตุกิตาคตุคาภูมิคุณเจตโตตะเพปิตาตะเพยยาขาตะเพปิตาตุกิตาคตุคาภูมิคุณเจตโตตะเพอาจาริยุปจายะตุกิตาคตุคาภูมิคุณเจตโตตะเพนาคตาตุกิตาคตุคาภูมิคุณเจตโตตะเพเทวาตุกิตาคตุขาพะุจโต สะเภษามะตินังมิตรพิชันตัวบวดบูชาหลูกบุษทวดน้โมพุ้ที่สัตวูคันติมายะอิติภควาน้โมพุทธ่ศัตรูคันติมายะอิติภควาน้โมพุทธ่ศัตรูคันติมายะอิติภควาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวะสินีทุกข์เป็นขลีผู้ที่ขลีแต่หิงหิงตาธรรมทานเนนนะพู้วันตุปูชิตาโศทิศกโรเตท้าวิหารามาทะเลทีลาจักัชานนวากาจัพพิขาวา สารามิจารทนาปฏิปติปัสกาคามาตะเทสานีเขมาจิสลาตปานาพุตตาสุกิตาผู้อัญตุเตชลาผู้ชายเยปิจารท่สัมภวาทั้งเสธาชาตาอัธโวปาปาติกาอิยามที่กังธรรมวราปฏิจเตจะเพปิทุกัสสกโลตุสังขยังท่าตูจิลังจะตังธมวธรรมธาจะปุคลาทั้งโคโคตุตรรโควะตถายาจะหิตายาจะมเฮระกตูจะธรรมโมจะเพปิธรรมะจริโดวุฒิิงธรรมปาปุเนยามะธรรมเมริยะปเวทิเต ปัสนาห์คูตุตสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนาน้ำมาทาร people, ังปะเวชันโตัวกาลีเทวปะวัตสันตอุทิภาวายาสตตานังสัมพิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจันต์ตชังนิจังราคันติปุรตะกังเอวังธรรมีนะราชโนปะชังราคันตุสัพพะทาเทวตาวโยชนะขถา ทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนิพยาทุกขปตาเจนิโสกาตุสะเพปิปานิโนเอตวตาจามีตวตาพยาตวประธานสจเพเทวานนโมทานตัสัมภัสัปติสิทธิยาทานังท่านตัสะทายาทิรังขันตัวสัพพทาพ่อนาพิรตตาหอนตัวขันตัวเทวตาฆตาสุมังคล้าขาถาห้นตัสะพังสุมังลังละขันตัสาวพเทวุตาสัมพัพุทธานุภาเวนาสุนตีห้นตุนิรันตะังห้นตัสะพังสุมังลังละขันตัสาวพเทวุตา สัมพันธรรมารุภาเวนาสวดทีหุ่นตัวนิรันตะลงังโหุสัพพัวสะพังจุมังค์งล,งละคันตุวสาวาเทวตาสัมพันธสังคานุภาเวนาสวดทีหุ่นตัวนิรันตะลงัง สัพเพพุทาระปตาปฏิการนาเตยังพลังหันตานาจตเตชนาราคัมภตุป็สัพพโสสัพเพพุทาระปตาปฏิการนาเตยังพลังหันตานาจตเตชนาราคัมภตุป็สัพพโสสัพเพพุทาระปตาปฏิการนาเตยังพลังหัตตานาจตเตชนาราคัมภตุป็สัพพโสสัพเพพุทาระปตาปฏิการนาเตยังพลังหัตตานาจตเตชนาราคัมภตุป็สัพพโส ตบพพพทธาราปตาปฏิการนาจัยังพลังนัตานาจตเตชนานะคัมภีรมีส hey. ัพโตบิพุพธาทระปตาปฏิการนาจัยังพลังนันตานาจตเตชนานะคมภีรมีสัพโตบิพุทธาทระปตาปฏิการนาจัยังพลังนัตานาจตเตชนานะคมีรมีสัพตบิพุพธาทาระปตาปฏิการนาจัยังพลังนัตานาจตเตชนานะคมีรรมีสัพโตสิพเพพบทาระปตาปเจการนาจะยังพลังนันตานาจตเตชนานะคมีร์ธรมีสัพ ด้วยมาถแงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อำกล่าวที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสริกิติพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลัยขอให้เนีทรงแหงบุญกุศลนี้จะเป็นสภาพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งแกร่งปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยทลายท้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุวนสิรมั่นคงพระสมานาชีมาชีพธรรมเพาว่าไม่มีอยตถุจาจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมบัติที่ถี่อคสมพระตั้งมพเจั ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเจ้าดาทั้งหลายผู้ได้นมูธนาสาธุการในบุญกุศลนี้นบทประสิทธิ์ประสาทพรน้ำส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสูว่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุม,มงคลทัมมงลท้งปวงได้สามสิ่งอมูลเลยได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิษทานุภาพปันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริม,มงคลแก่ผู้ครอ,องและบูชาทุกประการเทินสาธุ